แล้วเด้อจ้าเตรียมแล้วเด้อจ้า
อ่าบ่แม่นเขาเอาใส่ตั้งแต่อั่น
นี่เด้อค่ะข้าวกระยาสารทข้าวตอกแตกผลหมากรากไม้ อันนี้สมเด้อจ้า นี่ส้มส้มส้มโอ้ยอันนี้ของหวานส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
นี่ อันนี้กล้วยโอ้ยบักเขียบไหมหน่อไม้ก็มีแต่ยาย หน่อไม้เหลืองๆนี่มันหยังฟักทองนึ่ง อันนี้ข้าวต้มเด้อจ้าข้าวต้ม เอามาทางนี้ อันนี้คืออะไรยาย บักม่วง
ม่วง
อันนี้
ม่วงดิบ ม่วงสุก ม่วงมัน
โอ้ม่วงดิบม่วงสุกอ่าของหวานมาแล้วทีนี้มาดูของคาวผำพำพำ
ม่วงสุก แทงแทงแทงของเท้ากับ
แวบทอดปลาพี่น้องได้กินทอดปลาเด้อ
ทอดปลาทอดปลาทู
ดูย่าตายายแวบแวบแวบจุบอุ
มี มีอั่น
้ย
ส้มปลาส้มหมูส้มงัวบักพริกมีพริกแก้มพร้อมลูกโดดพร้อม
อุ้ยยายมาเฮ็ดดีแท้ปา ดมีลูกโดดพร้อมยายมาทำดีแท้
เอาลูกโดดให้พร้อม
ปาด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  อันนี้แจวพุ่นนะแจ
ยานเพิ่นข้าว ยานเพิ่นข้าวเอาลูกโดดให้เพิ่นพร้อม
วอีสานบ้านเฮาต้องมีแจวขาดแจวไม่ได้ ของดีซ่อนอยู่ตรงนี้พี่น้อง
แก้ว โอ้ปลาแดกปลาร้าอยู่ไสละตาปลาร้า
รืบเพีย
เออนั่นน่ะตอนปลาร้าเขาใส่
สุดยอดพี่น้องหอมไปสิบบ้านยี่สิบบ้านยี่สิบกิโลพี่น้อง
ปลาเด็กยังดี
ของแซ่บของโปรดอยู่ตรงนี้เด้อจ้าเด้อนี่เด้อกำลังเตรียมเด้อจ้า
อาหารของแซ่บอีสาน
เอาไปย้ายแล้วก็ได้
กำลังเตรียมกำลังเตรียม สิห่อเด้อเด้อพี่น้องเตรียมตัวเบิ่งเด้อ
เอาหยังใส่อีกเนี่ยบัดนี้
เตรียมตัวดูนะ เตรียมตัวดูนะ
งง
ฝั่งนี้เตรียมไม้กัด
เอานั่นมามัน
เตรียมไม้กลัด
ใส่ยา ของนั้นมัน ยังใส่ยาดิ
เอาไปแดกแม่ดูด้วยนะ
เตรียมไม้กลัดเอาเตรียมไม้กลัดเตรียมไม้กัด
แดก อืมไปใส่เนี่ย
ฝั่งนั้นจะเป็นเอ่อหมากพลูโอ้ยอันนี้เรียบร้อยแล้วนี่
เอาไปเนี่ย
ยายใส่หมากใส่พลูใส่
มันเฮ็ดหมาก
ใส่ยาสี
เงิน
อยู่
เขียว
ไปใส่
ให้จั่งใด
สีแก้ว
เอาให้ใส่จั่งใดเฮ็ดห่อหมากอยู่
ไอ้หนอ ปุ่นน่ะปุ่นน่ะปาดครบชุด
บ่เป็นห่อนี่
ยาสีเขียว
ยาสีเขียว
อืม
อืมยายมาเฮ็ดดีแท้คุณยาย ครบทุกอย่างเลยเนาะยายปาดยาสีแก้วหรือยาสีฟัน อ
กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเคี่ยวหมากปั๊บปั๊บปั๊บเหน็บเขี้ยวปั๊บเพิ่นว่า
ืมเยี่ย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 ม อืมยาสีฟัน
ที่สุดก็มองๆเนาะสียา
อืม
อืม
เอาห่อบัดนี้คุณยายมา มามาห่อให้ดูมา
แล้วได้บัดนี้ เรียบร้อย
อ่าอันนี้ห่อหมากพลูให้ชมก่อนนะจ๊ะ อ่า เราเอาถ้วยปลาทูออกก่อน
เดี๋ยวโทษแม่ยายาสิผง
อ่า แล้วก็กัด
กัดก็ให้กัดลองไปจั่งซี้บ่ให้กัดขวางเด้อ
กัดด้านยาว
แม่นคันกัดขวางเพิ่นว่ามันขวาง
อืม
ให้กัดจั่งซี้
อืม พี่น้องเบิ่ง ดูดูดู
นี่ละ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
อันนี้คือห่อหมาก กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิได้เคี้ยวหมาก วันนี้ก็เฮ็ดห่อข้าวอันนั้น
วันนี้
แล้วก็มากัดคู่ใส่กัน
จ้า
มันไปแล้วบ่มีได้วันนั้นลูกบ่เอามาให้
ให้บัดนี้เนาะ โอ
ให้คืนบ้าน
้ยเบิ่งในคลิป คลิปตลกก็มี คลิปอั่นคลิปเศร้าก็มี
มีรั้วเพิ่นก็
โอ
เพิ่นก็เฮ็ดแส้ดงให้เบิ่งตั่ว
ยแต่ได้ตนชาติ
แม่สิเป็นหัว
ก็เอามาจากอันชีวิตจริงนั่นล่ะ
อืมเพิ่นก็สิเว้ามาจากนิทงนิทานแต่เก่าแต่ก่อนมันก็เป็นมาซั้นมันก็สิว่าไปตั่วเนาะ
อืม
ลูกเจ้าของไปไหนเนาะเนาะ
อืม
ลูกกูไปไสน้อว่าซั้นเพิ่นบัดนี้อั่นลูกเพิ่นบ่มาบัดนี้ เพิ่นถ่ายไปอีกทางหนึ่งอั่นลูกพากันกินเหล้ากินเบียร์แตกซวดซวดอยู่ว่าซั้นไปเล่น
อืม
อยู่บ้านแล้ว
ไปเล่นทะเลอยู่ ก็มี
เบิ่ง อั่น เบิ่งคลิปก็เทิงนั่นเนาะเทิงแต่อยากหัวเทิงเศร้ากับเขาเนาะยาย
อืม
บางช่องก็เฮ็ดตลกตลก
อืม
นี่ โอเค โอ้อันนี้ห่อหมากห่อพลูเนาะยาย
จ้า
โอเค เอาดูเป็นตัวอย่างเด้อจ้าเด้อ
บ่นอนเพิ่น.